จะไปไหนเหรอ
คุณมาอยู่ตรงนี้เองเหรอ ผมก็นึกว่าคุณหลับอยู่ข้างบนซะอีก คือ ผมมีอย่างอื่นที่ต้องไปทำ ว่าแต่ คุณเห็นมือถือผมเปล่า
อ๋อ อยู่แถวๆนี้แหละ
ขอบใจนะ นี่ชุดคุณเหรอ
ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคือเมื่อคืนผมก็เมาแหละ
คือว่าฉันทำอาหารเช้าทิ้งไว้อะ อยู่ทานหน่อยไหม
คือผมก็อยากกินอยู่หรอก แต่เผอิญว่าผมรีบอะ
เดี๋ยวก่อนสิ คือ จะไม่อยู่กินหน่อยเหรอ ฉันอุตส่าห์ทำซุปร้อนๆกับกาแฟไว้นะ
ไม่ได้จริงๆอ่ะ คือผมรีบมากเลยเจ้านายผมโทรตาม ไว้เจอกันนะวา
เดี๋ยวสิคุณ ฉันชื่อหวานนะ ไม่ได้ชื่อวา
โอ๊ย ฉันอยากจะบ้าตาย
ทำไมอะครับพี่
ก็เมื่อคืนเนี้ย ฉันไปกับผู้หญิงคนหนึ่งมาไง แล้วฉันเนี่ย ก็มีกฎใหม่ของตัวเองไง
กฎอะไรครับ
อย่าไปกับผู้หญิงที่กำลังอกหักอยู่ไง
อยากไปกับผู้หญิงที่กำลัง นี่ พี่หมายความว่ายังไง
เข้าเรื่องเลยนะ เมื่อคืนนี้ฉันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมา เธอน่ารักมากสวยมากด้วย ฉันก็เลยอยากเข้าหาเธอ พอเดินเข้าไปเนี่ยก็เห็นว่าเธอกำลังร้องไห้อยู่โป๊เชะ ฉันก็เลยกะจะหลอกฟันเธอสักหน่อย
หลอกฟัน
ก็ใช่นะสิ ผู้หญิงที่อกหักเนี่ยนะร้อยทั้งร้อยเนี่ย โดนโน้มน้าวนิดเดียวก็ใจอ่อนแล้ว
นี่ พี่ทำแบบนั้นเพื่ออะไรอ่ะ
นี่ยอด แกก็รู้ไม่ใช่หรอว่าฉันชอบผู้หญิงแบบไหนอ่ะ แต่ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้น ประเด็นมันอยู่ที่เธออ่ะทำเหมือนกับฉันเนี่ยเป็นผู้ชายคนแรกของเธอยังไงอย่างนั้นน่ะ พอเช้ามาเธอก็พยายามทำให้ฉันเนี่ยกินซุปกับกาแฟที่เธอชงให้คิดแล้วจะอ้วกอ่ะ ฉันแค่อยากนอนกับเธอเท่านั้นเองอ่ะฉันไม่ได้อยากได้ผู้หญิงแบบนี้ซะหน่อย แล้วเป็นยังไงรู้ไหม นี่จะเล่าให้ฟังนะเธอเนี่ยก็ทำกับฉันเนี่ย
ฉันมันโง่เองแหละ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ คุณทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรงั้นเหรอ เพราะว่าฉันเป็นคนที่อกหักเองมั้ง
นี่ คุณคือผู้หญิงคนนั้นเหรอครับ
ใช่ ฉันเป็นผู้หญิงคนที่ไอ้บ้านี่กำลังพูดถึงอยู่ไง
เฮ้ยคุณ พูดอะไรให้มันระวังปากหน่อยนะคุณ นี่ ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะ ผมจะไม่มีวันไปกับผู้หญิงอย่างคุณอย่างแน่
ไอ้เฮงซวยเอ้ย
คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ
เฮ้ยไอ้ยอด มันจะไปเรียกหามันอีกทำไมเราไม่เห็นเหรอว่ามันทำอะไรกับพี่เองไว้อะเฮ้ยไอ้ยอดไอ้ยอด
คุณ เดี๋ยวก่อนสิ
อะไรอีกล่ะ
คือผมอยากมาขอโทษแทนพี่ชายของผมอะ
ที่แท้เขาเป็นพี่ชายของคุณงั้นเหรอ
ใช่ แต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการทำของเขาหรอกนะ เฮ้ยคุณ
เฮ้ยไอ้ยอดยอดมานี่ แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
เอาเบอร์เธอมาให้ผม
นี่แกเป็นบ้าหรือไงเนี่ยฮะฉันไม่ให้
นี่พี่ แค่ดูก็รู้แล้วว่าเขากำลังมีปัญหาอยู่อะแต่พี่กลับทำแบบนั้นกับเขา ทุเรศว่ะ
ไม่รู้แหละฉันไม่ให้
หุบปาก แล้วเอาที่อยู่ของเธอมาให้ผม เอามาสิ
จริงดิ เฮ้ยไอ้ยอดไอ้ยอด
คุณ คือผมขอโทษนะ พอดีว่าประตูมันเปิดอยู่อะ
มาทำไม อย่าบอกนะว่าคุณแอบตามฉันมา
เปล่า
แล้วคุณจะมาเพื่ออะไรล่ะ
ผมมาเพื่อขอโทษคุณนะ
เฮ้ยนี่คุณ
ทีนี้คุณพอใจหรือยังอะ ผมมาเพื่อขอโทษแทนเขาจริงๆนะ ส่วนเนี่ย ผมให้คุณ ผมไปก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกัน 10 โมงที่ร้านเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนครับ
เดี๋ยวฉันขอดูเมนูหน่อยละคะ
รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมมา อันนี้ของคุณครับ
ขอบคุณนะคะ นี่เมนูโปรดฉันเลยนะคะ
ผมเจอคุณครั้งที่แล้วอ่ะ ก็เห็นคุณทานเมนูนี้ ผมว่าคุณน่าจะชอบแน่เลย
<laughs> นี่คุณไปสังเกตฉันตอนไหนคะเนี่ย ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย ฉันว่าคุณควรลองกินดูนะคะ
คือ ผักเยอะเลยเนาะ ครับ งั้นผมลองก็ได้ครับ
เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
แล้วนี่คุณชื่ออะไรอะคะ
อ๋อ ผมยอดครับ
ฉันหวานนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ นี่คุณทำบ้าอะไรอะ
คุณคือผมขอโทษ ผมคิดว่าคุณ
พอ สุดท้ายแล้วคุณมันก็เหมือนกับพี่ชายของคุณอะ ที่คุณมาทำความรู้จักกับฉันเนี่ย คุณแค่อยากหลอกฟันฉันใช่ไหม
คุณคือมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ
ฉันไปละ แล้วต่อไปเนี้ย ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
คุณ
ว้า
มาได้ไงเนี่ย ไปเลยนะ ไป
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อน ที่ผมมาหาคุณเนี่ย ผมไม่ได้มาเรื่องตัวผมเองหรอกนะ แต่ผมมาเรื่องน้องชายผมต่างหาก คุณควรจะติดต่อเขาบ้างนะ
ฉันเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ คุณรู้ไหมว่าน้องชายผมเนี่ยเขาไปรอคุณที่ร้านกาแฟทุกเช้าเลย คุณรู้ไหมว่าเขาทุ่มเทเพื่อคุณขนาดไหน เชื่อผมเลยนะ ขอร้องนะ
คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันก็มาหาคนช่วยฉันกินผักยังไงล่ะ ส่วนเรื่องวันนั้นนะฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันทำตัวแย่ๆแบบนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวฉันชดใช้ให้เอง
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
แค่นี้พอนะฉันไม่กล้าทำอ่ะ ยังจะยืนขำอะไรอีกอ่ะไปหาอะไรมาให้ฉันเช็ดเร็ว
ไปเลยนะ
เร็ว ฉันขอโทษนะที่วันนั้นฉันทำตัวแย่ๆกับคุณมากอ่ะ คือ คุณอยากรู้ไหม ว่าที่ฉันร้องไห้ในคืนที่ฉันเจอกับพี่คุณอ่ะ ฉันร้องไปทำไม คืนนั้นอ่ะ ฉันโดนคู่หมั้นของฉันทิ้งอ่ะ
ผมก็ไม่น่าทำแบบนั้นกับคุณเลยอ่ะ ผมขอโทษนะ
จริงๆฉันแค่กลัว ว่าเราจะ เกินเลยมากกว่าคำว่าเพื่อนอ่ะ
ผมเข้าใจคุณนะ ผมสัญญา ผมจะไม่ทำอะไรแบบนั้นอีก เพราะว่า ผมชอบคุณจริงๆและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมไม่อยากทำให้คุณเสียใจอีกแล้ว
คือ ฉันก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะ คืนไปได้แล้ว
เปียกหมดเลยเนาะ
ไป หาอะไรกินไหม
ได้
You ain't gotta run no more. Things about to get much better. 'Cause I wanna make this forever. I wanna make this forever. I wanna make this forever.